ฝนตกท้องฟ้าชุ่มฉ่ำน้องหัวฟูก็เดินลุยน้ำไปเลยฉ่ำๆแบบสดชื่นอุราแม้ฝนไม่หยุดเมื่อเจอน้องแล้ว ก็มีความสุขนกกระเรียนหัวมงกุฎสวนสัตว์เชียงใหม่ นกกระเรียนมงกุฎเป็นนกกระเรียนสกุลหนึ่งมีลักษณะทั่วไปคือส่วนหัวมีขนเป็นหงอนผู้เป็นเส้นตรงสีทองขึ้นเรียงเป็นแผงคล้ายมงกุฎอันเป็นที่มาของชื่อสามัญและยังมีนิ้วตีนหลังยาวพบที่จะสามารถเกาะคอนบนต้นไม้ จำแนกออกได้เป็นสองชนิดโดยพบกระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกาจนถึงตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกล เชิญพบความสวยงามสุดสง่ายิ้มย่างก้าวอย่างสง่างาม พร้อมจัดการแสดงสัตว์ที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรม ให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์และสร้างความบันเทิงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันเปิดตั้งแต่ แปด นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกา